ได้ฟิวซะเกิน อีกนัดนึงยังโคตรเท่เลยกู ดูสองไฟ โอ้ยแรงดีมันสุดยอด แจ่มจันมาก เยี่ยสุดยอด เอ้ย APS รัสเซีย เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูปืน2กระบอกที่โคตรแจ่มจันตะวันแดง ปืนแรกคืออูซี่ที่ใช้ พานท้ายของทอมสัน M1A1 เป็นปืนที่ผมเอาไว้สอยตูดเมีย ที่ใช้เวลายิงคนเล่นๆและล่าสัตว์เป็นวัน ชีวิตกูเรื่องกูจบสัตว์ โอเค จบไปแล้วผมขี้เกียจจับมันมันเบามากผมก็ไม่มีอารมณ์ที่จะจับมันเลย นี่คือปืนอีกกระบอกหนึ่งบ้านผมเรียกว่า ลูกชองกำนันครับ เป็นปืนที่เอาไว้ยิงพวกไอเด็กหนุ่มที่แอบมา ทำไม่ดีไม่ร้ายหรือว่าจะมาเด้งเด้งกับลูกสาวผมผมจะใช้เจ้านี้ยิงมัน กูเล่นเหี้ยนะ โอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นกระป๋องน้ำอัดลมที่ผมขโมยมาจากร้านค้าข้างๆบ้าน ที่สุดยอดที่สุดในปัตตภี มีทั้งหมด320ขวดผมเอามาแค่50ขวดพอ ไม่เอายากแค่นี้เลยอีเวน มาดูเลย ดูกันผมไม่อยากขี้โม้นานนะเดี๋ยวมันจะคอมเมนต์ด่าผมใน Facebook โอเค งานนี้ฟุ้งกระจาย อุ้ยมันออกเร็วมาก แรงที่มันสุด ยอดไป เลยซาร่า เขียนอะไรกระป๋องน้ำมันลมแม่กู แตกเป็นน้ำ เลยครับผม สุดยอดเหลือเกิน โอเคปืนนี้ก็จำจันตะวันแดงอีกปืนหนึ่งครับ ภาคหนังอยู่ โอเค เอาปืนอีกบอกนึงคืออีโบที่กำนันใช้กัน ปืนนี้ใส่ได้แค่2นัด ไปยิงออโต้ใน PB ดีกว่าเว้ย คอยดูแล้วกันครับความแรงของมัน มันจะจำจันตะวันแดงแค่ไหนไปดูกันเลยครับ ปืนนี้มันก็ ดีมากมันสั้นถีบแม่งโคตรโคตร คอยดูครับ ไหลกูแทบหักเลยครับบอกตรง เอาแล้วทั้งสองปืนนี้ปืนไหนก็เหี้ยพอกันครับผมแต่ทั้งสองกระบอกนี้ถ้ามารวมอยู่ด้วยกันก็กลายเป็น คนที่สามารถ ทำสุดยอดจะมาลองยิงเป้าเหล็กดูว่ามันจะทะลุไหมคิดว่าเป็นหนังตูดแม่ผมแล้วกันครับจะไปยิงกันเลย หนังตูดแม่มแข็งกว่านี้ครับแต่ก็เพราะว่า พอเจาะได้ ได้ครับผม มันก็สุดยอดครับแต่ไข่ผมก็ไม่น่าจะเหลือนะ กระแทกแรงมาก คือจะมายิงกระป๋องสีโง่ๆที่ไอ้กรรมกรข้างบ้านผมมันใช้ทำเสียงดังพ่นสีโง่ๆจะมาลองดูกันเลยครับผม แล้วกูเป็นไรนี่นิ้วกูทำไมมันล็อกล็อกล็อก จิ้ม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 จงจงจิ้มอะไรวะ จะ slow motion ทำไมวะกูจะดู เลือดสาดกระเซ็นมันกระเด็นอุ้ยขี้ กูเข็ดตั้งแต่ลูกซองแฝดที่มันถีบไหล่กูแล้วมันเหี้ยจริงๆครับ ถ้าเท่ากับมันพอใช้ปล้นได้ประมาณนี้ดี อีกปืนนึงก็ปืนอีโบะของกำนันที่ผมซื้อเข้ามา มายิงกันเลยครับผม อย่าไล่หักอย่าไล่ <laughs> กูต้องไปรวมแพทย์แล้วให้ตายสิไหลกูหักเลยเฮียอีเบน โอเคสำหรับปืนพวกนี้ก็ จบกันเพียงแค่นี้นะ ผมไม่อยากพลาดมากก็ ติดตามช anel บิ๊กปิ่นทีวีนะเว้ยไอ้บัดซบ